ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย แคสเกมตึงๆ ไม่ชอบไม่ต้องกดติดตาม
เฮ้บอนเน่มาเน่เซ่มานี่มาฉันมีอะไรจะให้
หืม อะไรเนี่ย
นายไม่มีคิ้วอยู่คนเดียวใช่ไหมฉันมีอะไรมาให้นะ
อืม หืม คิ้วเหรอ
อยากได้หรือเปล่าเอาหน้ามาใกล้ๆเอาไป
โว้คิ้วปิงแบบนี้แหละ
ไงเท่ไหมล่ะอยากได้
อยากได้มานานแล้วเดอะร็อกเท่จังจะชอบ
หยุดก่อนเจ้าชิก้า
หืม
ฉันมีอะไรจะให้เอาไหม้
อะไร อู คัพเค้ก
คัพเค้กนะ
โอ้น่ารักจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานโอ้เออโอ้ขยับได้ด้วยโอ้ขอบใจนะ
นายชอบหรือเปล่าฉันอุตส่าห์เอามาให้นายนะเป็นไง ชอบไหม เอ้ฟ็อกซี่ฉันเห็นนายตาเสียแล้วนายอยากได้หรือเปล่านายเดินมานี่สิถ้านายไม่เดินใช่ไหมงั้นฉันเดินไปใส่ให้แล้วกันนะ
อะไรของมัน ฮะเกิดอะไรขึ้น แกเดินมาไม่กลัวโดนกินเหรอ
มานี่มามานี่มาเดี๋ยวฉันจะถอดให้นะเดี๋ยวฉันใส่ให้
โอ้
แก้วตามันตกใจจริงๆเลยเอาใส่ให้เป็นไง
ทำอะไร โอ้ ตาอันใหม่โอ้ขอบใจนะโอ้ขำโช
ชอบไหม
รู้สึกมองเห็นตามปกติแล้วตอนจะเป็นโจรสลัดเต็มตัวแล้วล่ะไอ้น้อง
ฮะผ้าหนึ่งอะไรมีหน้ากากอิง อ้าวโว้ชุดนี้บอลสวัสดีเฟรดดี้เพื่อนรัก
นี่เอาไปเอาบัตร ดูหนังเรื่องเฟรดดี้ไปเอาไปเยอะๆเลยนะฉันรู้นายอยากได้ โอ๊ะสงสัยไม่พอ
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยเพราะผมพากย์อย่างเหนื่อยอะครับแสบคอจัดตอนนี้